ชัยสิทธิ์ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ภูษาอันธนาเมืองอุบลราชธานีเป็นการแต่งกายในวิถีอุบลที่มีผ้าโบราณ อนุรักษ์ไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี
และอีกสักครู่ท่านจะได้ชมชุดการแสดง ภูมิแห่งศรีศาสตร์ปราชญ์แห่งศรีวนาลัย บ่วง30อ้อมโฮมใจ บังคมถ้วยไทยพระบารมี โดยโรงเรียนบวง30อัมพวันวิทยาอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี เรื่องของการแสดงจะสื่อถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ สื่อออกมาอย่างสง่างาม อ่อนน้อมและเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เน้นถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงทำเพื่อประสบนิกร ถ่ายทอดความรู้สึกของประชาชนที่รักและผูกพันต่อ